สวัสดีครับ จะร้องเพลงสรรเสริญด้วยกันนะครับ ครั้งอยากชื่อที่เมืองเกษมสุขนะครับ ครามาเป่าแต่ของพระเจ้าเวลาก่อนโลกก่อนถึงที่สุดและพระเยซูกลับมารับเราไปสวรรค์สานุสีผู้รอดชีวิตในโลกพระเจ้าทรงรับเป็นบุญแคลยาชีบัมบุญชีข้าก็อยู่ที่นั่น เคลยาชี ที่เมืองเกษมสุขเคลยาชี ที่เมืองเกษมสุขเคลยาชี ที่เมืองเกษมสุข เคลยาชีบัมบุญชีข้าก็อยู่ที่นั่น เวลานั้นสิของพระองค์ผู้ตายไปแล้วจะคืนชีวิตและจะเข้าในราชมีบุญเมืองสวรรค์ คนเหล่านั้นที่ทรงรักษาในเมืองสวรรค์จะมีราศีเครื่องยาชีบัมบุญชีข้าก็อยู่ที่นั่น เครื่องยาชี ที่เมืองเกษมสุขเครื่องยาชี ที่เมืองเกษมสุขเครื่องยาชี ที่เมืองเกษมสุขเครื่องยาชีบัมบุญชีข้าก็อยู่ที่นั่น ให้เล่งทำการของพระเยซูตั้งแต่เวลาเขาจนดำและกล่าวถึงความรักพระองค์จนสิ้นที่นั้น มาสำเร็จงานของพระคริสต์ในโลกทั้งสิ่งที่เราควรทำเคลื่อนตัวชีบัมบุญชีข้าก็อยู่ที่นั่น เคลื่อนยาชี ที่เมืองเกษมสุขเคลื่อนยาชี ที่เมืองเกษมสุขเคลื่อนยาชี ที่เมืองเกษมสุขเคลื่อนยาชีบัมบุญชีข้าก็อยู่ที่นั่น
그거 늘어난 비용까지 하고 그.